สู้ๆพี่ นะ มันก็แค่โรคธรรมดาโรคหนึ่งพี่ ผมหายแล้ว สู้ๆนะ แค่เวลาแค่นั้นแหละ ไม่มีอันตราย เป็นกำลังใจให้นะพี่นะ พี่เอ๋พี่ค่อม รักเสมอครับ สู้
ผมนุ้ยเชิญยิ้มก็ขอให้กำลังใจกับน้าค่อมชวนชื่นนะครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ ที่รับการรักษาอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ โดยเฉพาะน้าค่อมชวนชื่นนะครับ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งกำลังใจนะครับ ให้น้าค่อมกลับมาแข็งแรงนะฮะแล้วก็หายป่วยโดยไวนะครับ แล้วก็ออกมาสร้างความบันเทิง สร้างรอยยิ้ม สร้างเสียงหัวเราะให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย แล้วก็ เอฟ ซี ของน้าค่อมเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอให้หายป่วยเร็วๆนะครับ สู้ๆนะครับน้าค่อมสู้ๆนะครับ
น้าค่อมนะฮะแม่เอ๋สู้ๆนะครับ ขนาดปลานะฮะลงไปทอดในน้ำมันกระทะร้อนๆนะมันยังสู้สู้ๆเลยนะครับฉะนั้นน้าค่อมก็ต้องสู้นะครับแม่เอ๋ก็ต้องสู้นะครับ พวกเราทุกคนนะฮะรักแล้วก็เป็นห่วงน้าค่อมกับแม่เอ๋มากๆเลยนะครับยังไงพวกเราต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งนะแข็งแรงแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้นะครับ เป็นหนึ่งกำลังใจให้กับทั้งน้าค่อมแล้วก็แม่เอ๋นะครับ ขอบพระคุณครับ I love you.
ขอให้ป้าค่อมนะครับ และแม่เอนะครับ หายจากโรคไวๆนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอให้คุณพระคุ้มครองทั้งพ่อและแม่ของผมด้วยนะครับ สาธุครับ มาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ พี่น้องครับ
ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจครับให้กับพ่อค่อมนะครับผม ขอให้พ่อหายวันหายคืนนะพ่อ พ่อต้องสู้ๆนะพ่อนะ เพราะว่าพวกผมเป็นพวกผมยังหายกันได้เลยนะพ่อนะ ขอให้พ่อสู้ๆ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แล้วลูกพ่อแก่เหมือนกันพ่อ ลูกลิเกลูกพ่อแก่เหมือนกัน ยังไงพ่อหายแน่นอน ขอให้พ่อหายวันหายคืนนะจ๊ะพ่อจ๋า แล้วก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวพ่อค่อมด้วยนะครับ แม่เอ๋แล้วก็ลูกๆทุกคนนะครับ สู้ๆนะพ่อนะ
ขอเป็นกำลังใจให้กับน้าค่อมและแม่เอ๋นะครับ และก็ขอให้หายไวๆนะครับ เราทุกคนรักน้ามากๆ รักจริงๆนะครับผม ผมเองก็มั่นใจว่าไม่มีอะไรเนี่ยทำอะไรน้าได้หรอกนะครับ เพราะว่าน้าเป็นคนที่เก่ง แข็งแรง และก็แข็งแกร่ง รักจริงๆครับ รักมาก สู้ๆครับน้า
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พ แต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอ และขอทำให้ดีที่สุด